สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาอ่านผี เรื่องผีผีรอบโลกตอนผีโรงพยาบาลเป็นเล่มผีโรงพยาบาลกันนะมันออกใหม่โอเค วันนี้เราจะมาอ่านตอน กลางป่า มันเป็นอีก channel หนึ่งของนุ่นนะคะ โอ๊ย ทนหน่อยนะลูก โรงพยาบาลอยู่ไหนนะ จริงด้วย แม่ ผมไม่ไหวแล้ว กี้เอียด ฮือฮือฮือ มายืนขวางทำไมลบไปสิ เหมือนไล่เรา ยังไงไม่รู้ แต่ลูกเราปวดท้องขนาดนี้ มัวช้าไม่ได้แล้ว บึน เอียด หมอครับหมอ ทำไมบรรยากาศแปลกๆ ช่วยออกไปก่อนครับ เชิญออกไปครับ คือ เออ ที่นี่มันแปลกๆแฮะ อย่าคิดมากเลยค่ะ เฮ้ย ถ้าลูกไม่ปวดท้องกระทันหัน คงไม่ต้องมาที่นี่หรอก ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ครับหมอ แล้วลูกผมล่ะครับ เชิญด้านในครับ ดูหน้าไม่ไว้ใจเลยอ้าวพ่อพูดดูหน้าไม่ไว้ใจเลย ที่นี่ ไม่ชัดอีก ก็ขอไม่ชัดไปแป๊บนึงนะคะ กล้องเราเผลอไปกดโดนแล้วมันไม่โฟกัสเลย ที่นี่นะ ที่นี่นะผีจริงๆอ้าวพ่อพูด หลับสนิทเลย คืนนี้ต้องนอนค้างที่นี่ซะแล้ว ครืน ครืน ฮะอย่า อะไรนะเกิดอะไรขึ้น พระผี คุณตั้งสติก่อน อะ หรือ ฉันเห็นยายคนนั้นอีกแล้ว แค่ฝันร้ายนะ คุณครับ หืม จู่ๆก็ปวดท้อง รีบไปเข้าห้องน้ำสิ ฉันกลัว
ค่ะคุณสยุทธคุณกิติกาคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริธรรมในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดลงทะเบียน
อ้าว ฉันกลัว นี่คะ ทำเป็นเด็กไปได้
ของที่นี่กันมากนักนะคะก็คาดว่าอีกสักครู่หนึ่งค่ะก็คงจะมีบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะบรรยากาศที่นี่ปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งค่ะที่ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม
ผมรออยู่นี่นะ อ้าว ห้องน้ำ
Ice for Mom ปั่นเพื่อแม่กันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดค่ะ
โรงพยาบาลนี้น่ากลัวจริงๆยองยอง
โดยจุดรับลงทะเบียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้นะคะเริ่มเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เวลา
ตุบ
8:50 น.ค่ะปรากฏว่ามีผู้มารอลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะจุดนี้จะมีผู้มาลงทะเบียนกว่า
ตึบตึบ เอา
6,500 จัดช่องรับลงทะเบียนเอาไว้ 39 ช่องทางค่ะโดยมีนิสิตม.เกษตรกว่า
มา 3 คน
120 คนมาช่วยอำนวยความสะดวกซึ่งประชาชนที่มารายงานตัวนะคะก็จะต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงและหลักฐานที่ได้จากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะจากนั้นก็จะได้รับบัตรประจำตัว2ใบนะคะ
เสียงคน ฉันขอลูกตา ฉันขอหัวใจ ของลูกก็
ใบหนึ่งเป็นบัตรประจำตัวส่วนอีก1ใบเป็นสำหรับที่ติดจักรยานค่ะเพื่อใช้เก็บสถิติสำหรับผู้ที่ปั่นเกินกว่า
ถ้าจะดี เราค่อยๆแบ่งกันกินก็ได้
10 กิโลเมตรในการร่วมบันทึก Guinness Book World Record นอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีประชาชนบางส่วนมาต่อคิวลงทะเบียนเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นแม่ลูกที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะคะก็
พระ ผี เห็นแล้วสินะ
เป็นคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมไม่ทันค่ะก็เลยมาลงทะเบียนในวันนี้เพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์โครงการปั่นเพื่อแม่เบื้องต้นนะคะได้รับการยืนยันค่ะว่าสามารถที่จะเข้าร่วมขบวนปั่นได้แต่ว่าต้องรอท้ายขบวนของผู้ที่มาลงทะเบียนจำนวน 40,000 คนก่อนนะคะขณะที่นักปั่นอาสาก็มีการตกแต่งจักรยานเพื่อเป็นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสวยงามแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อะไรเนี่ย ฮะ อย่า พึ่ม ตื่นฟื้นแล้ว คุณ เอ๊ะ ฉันยังไม่ตายหรอ ก็ไม่แน่ ถ้าฉันไป ที่นั่นไม่ทัน คุณคะยายคนนี้
มันไม่มีผีแล้วเพราะว่ามันผีโรงพยาบาลไปแล้ว
ใจเย็นสิยายแกช่วยเราไว้นะ
ตอนนี้กลับบ้านแล้ว
เอ๊ะ ถ้ายายไม่มาขวางรถเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว
จักรยานโดยรอบและจะไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
ตรงนั้นหน้าผานะ
ในเส้นทางนะคะสำหรับจุดประสง
โอ้ยอย่าไปนะเคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อน
มาประจำจุดคอยปฐมพยาบาล
รถโรงพยาบาลแหกโค้งตกลงไปหมอกับ
3 จุด
พยาบาล
23 จุดค่ะ
ตายกันหลายคนฮือฮือ
ไปดูบรรยากาศจุดรับลงทะเบียนที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะคะที่เป็นจุดกลับรถของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมค่ะซึ่งมีผู้ลงทะเบียนที่นั่งจำนวน 7,000 ราย
ไม่เห็ นหน้าขำเลยแถมยายหัวเราะแล้ว น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ตั้งแต่เช้านะคะก็พบว่ามีประชาชนเดินทางมารอลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่อง
มีคนเห็นวิญญาณบ่อยๆบอก
บางรายนะคะมาถึงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาบรรยากาศที่นั่นก็เต็มไปด้วยความเรียบร้อยนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การปั่นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและต่างก็เตรียมความพร้อมร่างกายมาอย่างเต็มที่ค่ะและที่นี่ก็มีจุดตรวจเช็คสภาพรถเบื้องต้นพร้อมกับเติมลมยางเอาไว้คอยบริการประชาชนด้วย
และ ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆด้วย ฉันต้องมาช่วยไว้อยู่เรื่อย ขอบคุณนะคะ ว่าแต่
สำหรับการจราจรบนถนนพหลโยธินขณะนี้นะคะยังคงคล่องตัวค่ะก่อนที่จะเริ่มเปิดการปิดการจราจรตั้งแต่แยกรัชโยธินจนถึงแยกราชบุรีเวลา
ลูกปวดท้องไม่ใช่เหรอ คุณยาย ให้กินยาหายแล้วครับ
12 นาฬิกานะคะขณะผู้จัดงานก็แนะนำให้ผู้ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมปั่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ขอบคุณจริงๆค่ะยาย แค่นี้เอง งั้นพวกเราไปก่อนนะครับ
ให้วางแผนการเดินทางล่วงหน้าด้วยนะคะ
เดินทางดีๆล่ะ
บรรยากาศขณะนี้เริ่มมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะคุณสรยุทธ์คุณกฤติกาคะและก็คาดว่าในช่วงสายวันนี้เกือบเที่ยง
ทางยังอีกไกลนะ บึน
ก็น่าจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมลงทะเบียนแล้วก็ซ้อมปั่นจักรยานนะคะก่อนที่จะเข้าร่วม
พวกนั้นคงไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
การปั่นในช่วงบ่าย 3 ของวันนี้ค่ะและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะคุณสรยุทธ์คุณกฤติกาคะ
ค่ำวานนี้ 22 นาฬิกา เกิดอุบัติเหตุแหกโค้งตกเหว ที่เมืองบีครอบครัวที่ไม่สามารถโดยสารมาเสียชีวิต หวังว่าจะปิดเส้นทาง โค้งเส้นนี้อันตรายเสียที จบนะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะ กับผีโรงพยาบาลค่ะ ก็ถ้าเกิดไม่ดีไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หรืออ่านผิดตอนไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย